ค่ะเอ่อแอนต้องบอกก่อนนะว่าอันเนี้ยค่ะของแอนได้มามีโอกาสมาที่สตูดีครั้งแรก ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่เดินทางมาถึงที่ออฟฟิศวิดแม็กครั้งแรกคือพลังงานดีมากก่อน สอง อุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างต้องบอกเลยนะคะว่า Amazing มากๆ แม้กระทั่งในห้องน้ำค่ะทุกคนถ้าใครได้มีโอกาสเข้าใช้นะคะ คือ Amazing ทุกทุกสิ่งอย่างมากนะคะ รวมทั้งอุปกรณ์ในการใช้นะคะในห้องที่เราสอนสดนะคะ production กล้องไฟทีมงานทุกคนแบบว่าพร้อมมากรวมทั้ง photoshoot นะคะ ทุกคนเป็นมือโปรมืออาชีพมาก ๆ อันนี้ประทับใจนะคะ ประทับใจก็ฝากถ้าใครสนใจนะคะ อยากบอกว่าที่นี่ที่หนึ่งของประเทศไทยได้แน่นอนค่ะ
เอ่อสำหรับเอ่อโค้ชบุ๊กนะคะก็มาหลาย ๆ ครั้งอยู่นะคะเอ่อเพราะว่าก็ลงลงเรียนหลาย ๆ คอร์สกับครูนิดหน่อยอยู่ ก็สิ่งที่ประทับใจก็คืออันดับแรกเลยก็คือทีมงานค่ะ ทุกคนคือมี service mind อะค่ะ แล้วก็คือดูแลพวกเราอย่างดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมีความรู้สึกว่า professional มาก ๆ อะ มืออาชีพมาก ๆ แล้วก็พร้อมที่จะให้เด็ก ๆ เขาจะพูดตลอดเลยว่าถ้ามีอะไรอะให้บอกนะคะ มีอะไรให้ช่วยให้ให้บอกตรงเนี้ยประทับใจมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็โอ้โหอันนี้อุปกรณ์เนอะเรามาอัดคอร์สกันเนี่ยเราโอ้โหมัน production มันเหนือความคาดหมายอะค่ะ สุดยอดมาก ๆ เลยขอบคุณมาก ๆ ค่ะ จะบอกว่าเป็นสตูดิโอที่ทันสมัยที่สุดในประเทศไทยแล้วตอนนี้ เครื่องใช้ไฟฟ้าคือครูเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดอะค่ะเอออันนี้ก็ประทับใจมาก
อืม
ๆ ค่ะ ว่าแบบครูนิดหน่อยเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกศิษย์ของครูทุกคน ขอบคุณครูมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณทีมงานนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจไม่ว่าจะเป็นเรื่อง photoshoot หรือว่าอยากทำคอร์สออนไลน์ หรือว่า
เช่าสตู
เอ่อ
จัดรอบสด
อ่าจัดรอบสด
อ่า เช่าสตู
ต้องที่นี่ค่ะ Office with Max Studio ของครูนิดหน่อยเท่านั้นค่ะ
ที่นี่ออฟฟิศวิทแม็ก
บอกได้เลยว่าเท่านั้นติดต่อ ไลน์ แอดมาได้เลยนะคะ ไลน์ แอดครูนิดหน่อยนะคะ
อันนี้พูดในแง่ของแยกกันนะคะ ตอนมาเรียนแล้วก็จะพลังงานที่นี่ก็ดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ครั้งนี้เติ้ลกับพี่ๆมาจัดรอบสด ฉะนั้นก็จะความรู้สึกต่างกัน เพราะว่าพอมาจัดรอบสดเนี่ยสิ่งที่มากกว่าอุปกรณ์ที่ยังไงก็ professional อยู่แล้ว อันนี้เถียงไม่ได้เลย คือน้องๆทุกคนค่ะ <laughs> คือทีมครูนิดหน่อยเก่งมากแล้วก็คือเก่งเฉพาะด้านนะคะบ้านหลังเนี้ยที่ทำมาเป็นสตูอะเหมาะกับการทำคอร์สมากๆเลย เหมาะกับการที่มาจัดรอบสด อย่างที่โค้ชบุ๊กบอกว่าดีที่สุดในประเทศไทย คือดีในแง่ของคนที่จะมาจัดสัมมนาเล็กๆที่นี่ หรือว่าจะมาอัดคอร์สออนไลน์ หรือจะมาถ่าย photoshoot อันเนี้ยคือชัวร์มากๆว่าคุณจะได้งานที่พรีเมียม เพราะว่าทีมงานเขาถูก train มาแบบดีแล้ว แล้วก็พร้อมประกบคุณนะคะ แค่คุณทำตากังวลนิดนึงคือวิ่งเข้าใส่เลยว่าเอาอะไรไหมครับ เอาอะไรไหมมีอะไรให้ช่วยไหมครับ อย่างนี้เลยนะคะ คือเหมือนกับว่ารู้ใจทุกอย่างเลย แล้วประเด็นคือไม่ใช่แค่นั้นนะคะ คือทีมงานของครูนิดหน่อยทุกคนถูก train มาเรื่องการทำออนไลน์โดยเฉพาะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหา ตั้งแต่เรื่องอุปกรณ์หรือแม้กระทั่งการคิดคอนเทนต์เขาก็ช่วยได้ทุกอย่างทุกอย่างจริงๆ ครบจริงๆ ในเรื่องของการทำออนไลน์คือ ให้เป็นอันดับหนึ่งค่ะ ทีมครูนิดหน่อยสตูดิโอครูนิดหน่อย น่าจะเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยแล้วที่จะครบวงจรและตอบโจทย์มากขนาดนี้นะคะ ใครที่อยากมาจัดรอบสด อยากมาทำคอร์สออนไลน์ อยากมาถ่าย photoshoot อย่ามองข้ามค่ะ ที่ Office with Max Studio แห่งนี้เท่านั้นจริงๆ ไม่ได้อวยนะคะ แต่ว่านี่คือเรื่องจริงมากกว่าความ professional คือ service ของทีมงานครูนิดหน่อยค่ะ ทุกคนน่ารักมากจริง ๆ ชื่อคอร์สที่พวกเรามาอัดคอร์สกันที่นี่นะคะ ก็คือคลาสรอบสดสร้างตัวตนเริ่มต้นออนไลน์ครบจบปังค่ะ เรามาจัดรอบสดกันที่นี่นะคะ แล้วก็มีการอัดคอร์สออนไลน์ด้วย แล้วก็มีการ photoshoot ด้วยค่ะ โอ้โห สุดยอดค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายให้กล้องหน่อยบ๊ายบายให้กล้องหน่อยครับ โอเค